สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ห่วย กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋ามื้อแลงมีตำลาวคือเก่าเด้อพี่น้องนะคะผู้ใดมาตำลาวนำยายไผ่แน่พี่น้องค่ะเนาะตำลาวยายไผ่ มื้อวานนะคะพี่น้อง มื้อวันจันทร์เนาะ เข้า87ตรงเนาะจ้ะเอามาตามต่อจ้ะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเด้อค่ะมื้อแลงพอกันตำลาวคือเก่าเนาะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขยายไผ่เด้อพี่น้อง งวดนี้นะคะ 17/1/68 เด่น4กับเก่าเนาะพี่น้องเนาะ3โตตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ259กับ49เนาะจ้ะจอไปที่45 49 44กับ42มักตัวใดกระจวดเนาะค่ะ ชุดวินเนาะพี่น้องเนาะ45962เนาะจ้ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ49 46เป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกระจวดหรือว่าจะมักตรงๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอสนามบินน้ำมาสั้นเพิ่นบอกว่า286 687พานะสำหรับแนวทางสอสนามบินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอสนามบินน้ำคือเก่าเนาะค่ะล่างวันนี้31 37และ39เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี่เพิ่นบอกว่าสรุปแนวทาง3ตัวเทิงว่าสันพี่น้องเพิ่นเน้น460 480และ960เนาะจ้าแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีชื่อเพิ่นว่า ปันปันบ่พี่น้อง อ่านผิดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะว่ายายไพบ่เก่งภาษาอังกฤษจบแค่ป.6 เนาะพี่น้องเนาะอ่านผิดอ่านถูกแล้วเนาะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะคะคันอ่านผู้ใดหรือว่าอ่านบ่แม่นแนวนี้อ่านตัวใดคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยก็สั่นแอดกล่องบ่พี่น้องกล่องคือก่อนเนาะเนาะค่ะเพิ่นมีแต่ภาษาอังกฤษเนาะอาจารย์แต่ละหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะชื่อเพิ่นนะ เพิ่นบอกว่าเด่น0 1กับ0นะจ้าเพิ่นบอกว่า1 1 0 1 3 1 8 1 9 0 2 0 3 0 8 0 9ระวังเบิ่นในเด้อเลยระวังเบิ่นในเด้อวันนี้ว่าสั่น2 2 3 3ป่ะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เด่นชุดเต็มเด่น2กับ8หลุด2ว่าสั่นชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ชุดเด่นนะคะ428 28 42และ48เอามักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มไปค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งค่ะนี่เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั้นเลขเด่น10บนนะจ๊ะ3 4สูตรเอามาจับมาโฮมกันเด่น6หลัก10บนพนาพี่น้องต่อไปเลยจ้ะนี่เลขดังเน้นๆว่าสั้น4994ว่าสั้นตรงกับเลขยายไพ่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตรนี้ค่ะ2ตัวบน60 80 81 2ตัวล่างเน้น42กับ43นะจ๊ะเลขยายไพ่ดับเริ่มบอกเลขดับเนาะดับล่าง6เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้เอ็ดวันชัยบอกว่าเพิ่นบอกว่า เอ็ดวันชัยสูตรนี้10หน่วยเนาะจ้ะ2ตัว70 75 20และ25นะจ๊ะ7205เป็นตัวรองเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้ะพี่น้อยให้โชคเนาะค่ะเด่น8เนาะงวดนี้เนาะรับเฉพาะสั้นพี่น้องค่ะพี่น้อยให้โชคเนาะเพิ่นบอกว่า82 85 87 88 86 589 785เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะเพิ่นบอกว่า746 547 548เนาะจ้ะ2ตัว46 47 48นะคะ56 57และ58นะจ๊ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์ไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนของแอดรัชนกนะคะหลักร้อยเพิ่นเน้นที่415เนาะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ415ได้พี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดเพิ่นทักมาแล้วเพิ่นถามมาในคอมเมนต์เนาะเพิ่นบอกว่าย่ายว่าสั่นขอแนวทางไอ้หนวดใจดีเนี่ยว่าสั่นเอาแคปหน้าจอเนาะจ้า2ตัว93 94 53 54 43 59เนาะจ้า3ตัวพี่น้องจ้า943 593 543 931 549เนาะจ้าสำหรับแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะอันของยายผายายไพ่พันเห็นเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางรับเฉพาะสายทหารนะคะเลขท่าน5 958เนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มสายด่วนขบวนใหญ่เนาะพี่น้อง958 58 59 89และ82เนาะพี่น้องเนาะมีล่างมีบน2ตัว3ตัวมีข้างใต้มีข้างใต้ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นใดนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเหนือโดนโดนพ่อเทือนะคะสำหรับแนวทางหนุ่มเหนือเนาะเพิ่นบอกว่าชุดเน้นนะคะ450 50 50 52 60เนาะจ้ะชวนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเด้อเด่น5กับ6สำหรับแนวทางหนุ่มเหนือขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดกลมเนาะ สรุปว่าสันเด่น 7 กับ 0 เนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมี 3 ตัวเนาะจ้ะ 027 นะ 407 แล้วก็ 872 เนาะ 27 07 87 02 31 และ 30 แนวทางของแอดกลมเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ แอดไผ่เมงลายเนาะจ้ะเนาะ ข้างเทิงแคปหน้าจอเนาะ ข้างล่างมี 31 39 41 49 71 และ 79 มักตัวใดกะพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พยายามสิหาแนวทางใหม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ขยันลงแนวทางให้อยู่เด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขตารางแอดคมเนาะ แอดคมบอกว่าเลขตารางงวดนี้อยู่ที่ว่าซั่น งวดที่แล้วเข้าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าสามโตเนาะพี่น้องเนาะ 209 และกระเด็นหาพร้อม งวดนี้มาตามต่อ เลขเด่นอยู่ที่ 6307518 นะคะ มักตัวใดกระจวดจาดนำเพิ่นตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางล่างชุดเต็มพะนะพี่น้อง ล่างชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะ เพิ่นเน้น 35 87 89 95 96 และ 97 นะคะ มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดคมเนาะจ้ะ สองตัวล่างชุดเน้นเด้อ แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่น 10 บนเด่น เลขคี่เด่นอยู่ 3 กับ 9 เนาะจ้า เลขคู่เด่นอยู่ 0 ว่าซั่น พี่น้องพิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า แอดฟินิกบอกว่า หาหลักร้อยมาใส่ 97 และ 79 ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า พี่หมื่นบอกว่า 1 นะคะ 17/1/67 นะคะ 17 มกรา วิ่ง 1 มาได้บนล่างของพี่หมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า โกลันบนนะคะ โกลันบนบอกว่าเด่น 0 กับ 5 นะจ๊ะ เด่นอยู่ที่ 0 รอง 5 เนาะ มาเบิ่งโกลันบนแล้ว ลันบนนะคะ ลันบนเด่น 3 กับ 0 แสดงว่าชนกันอยู่ที่ 0 เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอด KE เนาะ ไผมากกะจวดจาดนำเพิ่นได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแมงปอเนาะ โอ้ สุดนี้สรุปมีแต่โตอาจารย์ดังๆ เนาะพี่น้องเนาะ แอดแมงปอบอกว่า 17 มกรา 68 ว่าซั่น เด่นนะคะ ดอกจันอยู่ที่ 793 794 896 เนาะค่ะ สองตัวเด่นอยู่ที่ 96 94 93 38 และ 64 สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดแมงปอก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า